นี่เด้
เอาเข้าไป
ผมมีจักรักหกเก้าบวกเก้าเป็นแปดออกแล้ว
ติดตามครับผมเนาะแนวทางปู่ห้าเจ็ดแปดครับผม
มีจักรักเห็นบ่ บาดนี้ก็เก้าบวกเก้าอีกบาดนี้
งวดประจำวันที่สองพฤษภาคมครับผมเนาะ
เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด โอ
สิเป็นตัว้ใด
ยังไง
อย่าพลาด
มีศูนย์มีสองมีสี่มีสามมาครบ
เนาะ อ่าปู่ว่าได้มาแล้วครับผม
บ่มีแปด
อืมมาแล้วมาแล้ว เป็นยังไง
FC ว่า
หึ
ของไผโลหันว่าของพ่อสำเนียงดับหกบนปูว่าหกมันมาบน
อืม อ
คือว่าหกสิ
เออ
ืม
มา
อ่ะ
มันเด่นหกกับเจ็ด
อ่ะ
ใส่ที่นี่มันมาหกซะอืมสิบสองหกเป็นเจ็ดสิบสองมาไปรับกัน
อืม ครับผม
อืมมันก็ว่าออกเจ็ดสอง
อืม
บาทนี้ก็สิบสองเก้าเป็นร้อยสิบสองแปดเป็นกำลัง มันเป็นเลขกำลังวัน
ครับผม
เห็นไหมพี่น้อง
เอาพี่น้อง
เห็นไหม
เด้ที่ว่าให้ฟังเด็ก
ตาม
ค่าพวก
กำลังวันอาทิตย์นี่นี่นี่
กำลังวัน
อ่า
วันอาทิตย์หกนี่ระวังหกก็ยังว่าอยู่มันก็มาหก
โอ้ อ่า โอ
ออก้เจ็ดหนึ่งเห็นบ่น่ะ
ครับผม โอ
หนึ่งสาม้เจ็ดต้องติดวันอาทิตย์นี่
ครับผม
เออออกเห็นว่าเนี่ยบาทนี่ออกวันอังคารได้บาทนี่
อ่า วันอังคาร
ศูนย์สี่หกบาทนี่
โอ
เออ
แปดบ่มีเหลือหกสี่ศูนย์ต้องติดให้อยู่นี่ละ
้ อ่า
นั่นยังหันหกสี่ศูนย์ออกน้ำกันก็ได้เห็นบ่เจ็ดหนึ่งเห็นบ่นี่
อืม
ครับผม โอ
บ้านนี้เรีย้ก
ค่ะ
วัน มันออกว่าหันออกวันอาทิตย์
วันอาทิตย์
อ่าเรียกออกวันอาทิตย์ว่าหันหก
โอ้มีหก มีเจ
กำลังวันหก
มีเจ็ด มีหนึ่งพร้อมเจ้านี่เนาะปูเนาะ
อ่าหกกับเจ็ดว่างหกกับเจ็ดไทยเนี่ยมันมาเจ็ดห้นึ่ง
โอ ครับ
บ่คือร่างเดียวออกน้ำกันเนาะ
โอ้เอาพี่น้องเรียก
อ่านั่นละ
ของปู่เด้อพี่น้องศูนย์หก
กำลังวันหกย่านหกมาก็ยังว่า
อ่า
วิ่งล่างหกมันจะขึ้นบนเลยวันนี้โอ้
โอ้ เออ
ยโอ้ย
เอานี่เด้ปูลักร้อยเด้
เออ
อืม
อืม
อ่า
โอ
ศูนย์หกก็ได้
้ยจะได้ว่า
ลักร้อยใส่
ไป มาแล้วแจ่มแจ๋แล้วให้ไอ้ตัวนี้เก้าบวกเก้ามันเป็นที่แปดมันบ่เด่นมันดับ
โอ้
หนึ่งกับเจ็ด
แปดล้าน
อืม
นะ บานี้มันออกวันอังคารเนี่ยบัดละว่างนี่ใกล้ๆกันเคยกว่านี่ใกล้ๆกันนี่
เอา
ไปหลังข้านบ่ปัว
เออวันอังคารเนี่ยบานี้
ใกล้ใกล้กัน
นี่
เอางวดประจำวันที่สองได้อพี่น้องเด้อ
อืมเลขมันออกใกล้ๆกันนั่นเที่ยก็เคยเฮ็ดในเมืองอยู่ออกใกล้ๆกันน่ะ
อ่าปัว
นี่นี่งวดนั้นก็ห้าสองนี่เห็นบ่นี่
อืม
บ้านนี้ สามสองสองสามเนี่ยระว่างนี่นี่ตัวเด่นทำนะนี่
อะไรปัว
เลขไอ้น้องอย่าเป็นเลข้ไอ้น้องนะ
โอ มันสิมาน้ำกัน
โอวันอังคาร
เออวันอังคารออกวันที่สอง
ครับสองพฤษภา
เออนี่ละ วันอังคารวันที่สองเนี่ยระว่างสองสามสามสองเนี่ย
โอ้
อืมใกล้ๆกันเออ
ไอ้น้องกันดี โอ้ระวังเลยนี่ตีปัวโอ้มันออกวันอังคาร
มันเป็น เลขนั่นไปเฮ็ดเว้าตรงๆคือไปเรียนมาเมื่อก่อนไปเรียนมาสูตรมา
อ่ะ
เฮ็ดเบิ่งว่าหันกับเข้าบน
อ่ะ
ครับ
ไปเรียนมานำครูบาอาจารย์จ้างเรียนหมื่นหนึ่ง
โอ้
มาเฮ็ดย้อนหลังมาเข้าหกงวดเจ็ดงวด เข้าบนอย่างเดียว
สถิติย้อนหลังบ่ปู
เฮ็ดมันก็คือมันมีสูตรเฮ็ดอยู่
อ่ะ
โอ้ค่าคู่เป็นหมื่นได้บ่ปู
เฮ็ดให้เฮ็ดบ่เฮ็ดเฮ็ดให้เบิ่งใน YouTube บ่ได้
อื
โอ
เออประกบ้มาแล้วได้ทั้งที่
ม
เพราะว่า
ประกบมาแล้ว
ค่าวิชาชีพสูง
ในห้าตัว ในห้าตัวมีแปดมีสามมีสี่มีสองมีศูนย์มาครบบน
โอ้ปูได้ตัดแปด
ดับแปดเก้าบวกเก้าเป็น้ที่แปด
โอ ปูได้ตัดแปดออกไป
อืม
อื ม
เอาพี่น้อง
เออ
ผู้ไปเลียดมาเพื่อ FC โดยตรงเลย
อ่าคัดสรร
เนาะ เลขเข้าบนตลอดหลายงวดติดแล้ว
อ่า ค่ะ โอ้ห้าเจ็ดแปดด้วยพี่น้อง
เนาะ
FC เด้อนะคะ
เอาก็เลยถือโอกาสมาต่องวดเลยพี่น้องเด้อ
ค่ะ
เนาะอันนี้งวดประจำวันที่สองเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
เนาะวันที่สองพฤษภาครับผมเนาะ
อืม
ให้มาแล้ว
ค่ะ
บน
บน
เนาะมีสองศูนย์ศูนย์สองกลับด้วย
อืม
ศูนย์สี่สี่ศูนย์
โอ้
อ่าสองสามสามสอง
แม่นเมื่อไหร่เนาะมาให้เนาะ
อ่า
โอ้
อ่าบนเด้อพี่
ศูนย์
นี่เดี๋ยว
น้องเด้อ
สองศูนย์สี่
มาหันมาครบบน เห็นปะ
ยังกับพวก
มาครบบนศูนย์สองสี่ห้าหกนี่
ครับ
มาครบบนมันเลยออกศูนย์หกเห็นปะ
ครับ
ค่ะ
อืม
โอ้มันมีอยู่ในนี้เลย
นี่แหละ มีมีเลขอยู่ห้าตัว
ครับ
มาครบบนมีห้าตัว
อืม
อืม
งวดนี้ก็มีห้าตัว ตัดออกแปดเหลือเท่านั้น
โอ้
ปูวางตัดแปดออกไป
โอ้มีห้าตัวแต่ว่า อีกตัวหนึ่งเป็นแปดตัดออก
อยู่หันละ
หยุด
อ่า ก็เหลือศูนย์
มันจะเข้า
สองสี่สาม
สองตัวหรือสามตัวก็อยู่นี่อะ
อ่ะ
โอ้ จับใส่เอาเลยเนาะปู
อยู่หันละเพราะว่าเลข
อืมว่าไง
โอ้เอาสูตรนี้อีกแล้วพี่น้อง โอ้ เข้าตรงๆเลย ตารางนี่
เอองวดนั้นก็เก้าเก้า
อ่าแมนแมนป่วยเบิ่งอยู่
โอ้
วันเสาร์เก้าเก้า
ครับ โอ
ศูนย์หก
้ ศูนย์หก
อืม
คันได้ล็อกได้ลักสิบมาเบิ่งเลยบ้านนี้มาเบิ่งบ้านนี้มันมีบ่บ้านนี้
โอ
อ่ะ
สามส้องสองสามเลขออกวันอังคารดูล็อกสองเนี่ยเอามา
นี่ว่าละปู อังคาร
โอ้ นี่
สองสาม
ข้าจะมา ตรงๆเลยสิ
อ่าสองสาม
โอ้ว่าหันก็ตรงๆ
อืม
ศูนย์หกอ่า
ศูนย์หก
อืม
คันหกศูนย์มีบ่บ้านนี้บ่มีเห็นบ่น่ะ
โอ้หกศูนย์บ่มี
บ่มี
โอ้ พี่น้องเอ้ย
มันก็ได้ออกศูนย์หก
ครับ
อืม
บ้านนี้วันอังคารสองสามสามสองมีบ่เบิ่งหลักสาม
อ่า
บ่มีเออ
สามสองบ่มี
มีแต่สองสามนั่นล่ะ
อืม
โอ
หลัก้ ศูนย์มันบ่มีศูนย์สี่กับบ่มีศูนย์เจ็ดศูนย์หกศูนย์เก้า
อ่า
ธนาคาร
อ่ะ
นั่นแหละตัวเด่นก็เลยเป็นสองสามสามสอง
เอาพี่น้องเอ้ยนี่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 เนาะชุดเด็ดได้มาแล้ว
คันมันมาน้ำกันสองกับสามขันออกใส่กันนี่หลักร้อยอาจจะเป็นสี่หรือว่าเป็นศูนย์ก็ได้
สี่หรือศูนย์
ลักร้อย
เอออาจจะเป็นสี่หรือเป็นศูนย์ก็ได้
โอ้ พี่น้องเอ้ย
คันเลขประมาณสามตัวเข่าสองตัวบนอยู่นี่
ครับ
อืม
สี่ตัวนี่
อืม
ในสี่ตัว
เอาพี่น้องเด้อไปหาไว้ก่อนไข่เด้อสองศูนย์ศูนย์สองศูนย์สี่สี่ศูนย์ที่เนี่ยสามสองสองสามนี่
อืม
แต่ว่ามาหันก็คือสามสองมามี
อืม
มีแต่สองสาม
อืม
เนาะปูเนาะ
อืม
ตารางมีสองสามมาหันเต็มเต็มๆเลยนี่นี่
มันก็เป็นแบบมันก็เป็นแบบนี้ดิเลขบนดิเก้าศูนย์เจ็ด
อ่ะ
ล่างออกเก้าเก้า
อ่ะ
ครับ
ในหกกับเจ็ดมาบนเห็นมาว่ากัน
โอ
โอ้
นี่คือบน
้ โอ้
มาตัวหนึ่ง
มาตัวหนึ่ง
อืมมามาหก
ครับ
บ้านนี้เก้าศูนย์หกล่างเจ็ดหนึ่ง
อ่า
สามกับสี่
ไปตัว
หนึ่งตัว
โอ้
สามกับสี่
สามกับสี่ไปตัวหนึ่งบนเด้
เอ่อ ไม่มาด้วยกันด้วย
เออบอกเอาน้ำกันเด้
ครับผม
อันนี้ครับ
อืม
เลขมันบอกน้ำกันแปดเจ็ดสามล่างกับเจ็ดสามได้ศูนย์กับหนึ่ง
ครับ ครับ
เลขออกเก้าศูนย์เจ็ดบ่ไปน้ำกันเลยนี่ ออกเก้าศูนย์เจ็ด
อืม ครับ
ล่างออกเก้าเก้า
อืม
มานี่เจ็ดเก้าเก้าก็ได้หกกับเจ็ดบ่ไปน้ำกันเลยนี่
ครับ
เออ
ว่าเก้าศูนย์หกนี่นั่นบ่ไปน้ำกัน
อ่า
เก้าศูนย์หกเจ็ดหนึ่งบัตรหกกับเจ็ดเป็นสามกับสี่บ่ไปน้ำกันได้บ่นี่
ครับ
อืม
วิ่งบ่เสียเงินเราเนี่ยสูตรเนี่ยสามกับสี่บนเอาสูตรนี่ไปวิ่งเลย
โอ้สามกับสี่บน
อ่าสามกับสี่บนตลอดเลยนี่บวกนี่มาบนอย่างเดียว
ครับผม
บนอย่างเดียว
อืม
หกห้าสองจังจีแปดศูนย์นะจี
ค่ะ
แม่นบ่หกห้าสอง
อืม
หกห้าสองห้าห้าสรุป
อืม
ห้ากับสองบวกกันเป็นเจ็ดเจ็ดแล้วก็แปด
อ่ะ
ครับผม
เรียกว่าเจ็ดสามนี่บอลมันบ่ผิดเด้
อ่ะ
อื
อืม
ไปบนเด้วิ่งบนเด้เจ็ดกับแปดวิ่ง
ม
อ่ะ
บนออกเจ็ดสาม
ครับผม
อ่ะ
อ่าบ่ผิดดอก
ไม่ผิด
เอาสามกับสี่ไปเลยวิ่งสามกับสี่บนบ่ผิดดอก
เอา นะครับผม เอาพี่น้องเอ้ยทางนี้ทางนั้นก็มีอยู่แค่นี้
ค่ะ
มัน
เนาะ
เด่นได้ล็อกมันมีตอนนั้นหรอ
แต่ว่าล็อกตารางที่ปู่ให้ดูคือสองสามตรงๆเลย
อืม
เนาะ
เน้นเน้น
อ่าสองสามตรงๆเลยเนาะสามสองบ่มีใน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 ล็อก
อื หรือสิครับก็เลยพิจารณามือ
อ่าเอาพิจารณาเอาได้อพี่น้องเด้อ
อ่ะ
เนาะสำหรับแนวทาง
มันลักน้อยบวกลักน้อยมันก็ผิดยากบวกตัวมันนั่นละ
ปู 578
มันที่บ่มีจักลักเลยต่อมาว่าหันไปก็ว่าแปดปูตัดทิมเลยแปดนี่จะไปเสียดายออกมาก็บ่มีเก้ากับเก้าบวกกัน
ครับผม
ลักร้อยบวกลักร้อย
อืม
ผู้ใดก็ว่าแปดมาแปดมาเว้ย
อ่า
ไปถือเป็นจะไม่ได้เสียเงินละแปดน่ะ
เออ
ออกมามันก็บ่มีตัดคือตัดเด้อปูบ่ได้รับไล่น้ำไผเด้
แมนแมนแมนอยู่
ถือก็ถือผิดก็ผิดหมดเด้
ครับผม เอาพี่น้องเอ้ย
ล่างคือกันเอาบวกกันนี่ดับไปเลยนี่ล่าง
อ่า
เอาบวกกันเนาะครับปูดับ
เก้าก็เก้าเป็นทิพเป็นทิพแปดแปดบ่มีล่าง
อ่า โย
อ่า
แปดทั้งบนทั้งบ่มีอีกเห็นบ่มันบ่มี
คัดติดแปดเอ่ออย่าไป
โอ้
บัดนี้เอาล่างเอาล่างบวกกันดับแปดอีก
ลงทุนเด้อพี่น้อง ครับ
อืม
ดับแปดอีก
ผม
อืม
อืมงวดนี้แปดดับเต้
อ่าเนี่ยมันมีศูนย์มีสองมีสี่มีสามมีแปดปูได้ดับแปดเลยเหลือศูนย์เหลือสองเหลือสี่เหลือสามมาครบบน
อืม ครับผม อืม
นะ
เอาพิจารณาเอาได้อพี่น้องเด้อให้เป็น
อ่า
เด้อดิ
ค่ะ
เพราะว่าเลขน่ะมันเด่น
โอ้ เอาที่มา
เด่น เด่นหกมีหกมีหนึ่งมาเฮ็ดเบิ่งก็ออกศูนย์เจ็ดกับเจ็ดแปดเก้าศูนย์
อืม
หนึ่งสองสาม
ค่ะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเห็นบ่เจ็ดศูนย์มันบ่ออก
ครับผม
มันบ่มา
ไปออกเจ็ดหนึ่ง
โอ้
ศูนย์หกเห็นบ่
โอ้ มันออกอยู่โอ้ ออกอยู่ทั้งบนทั้งล่างตัวนี่ปู
ออกเบียงไปเลยเด้เออ เบียงไปเลยดิ
โอ
อื้ ม
มันเบียงมาก
อ่า
ศูนย์หก
อ่า
ศูนย์เจ็ดมาได้ตรงกัน
มันตรงกัน
เจ็ดหนึ่งเห็นป่ะ
โอ้เอามาลุ้นด้วยดูว่านี่เป็นไงบ้านี้พี่น้อง
เออปูสี แนวทางวันที่สองพฤษภา
อ่าคิด อ่า
แล้วก็แล้วมาหนึ่งมาเจ็ดบันนี้ก็หก
หก
เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อ่า
คันหามาบ้านนี้
ฮ่า
อ่า
โอ้
อืม ห้าเก้า
ระวังห้าเก้า
อืม
อืม
ห้าศูนย์มันตรงกันนะเห็นบ่นี่
จะมากว่าติปูปู
ครับผม
ขันศูนย์ได้บ่นี่
มา
ขันศูนย์มาศูนย์หก
อ่า
เรียกล่างออกไปสองตัวว่า
ฮะ
หืม
เอาเขียนแล้วขั้นเขียว
เอาตามสูตรนี่ละ
ตามสูตร
อื
ปูปูจะเขียนไหนแล้ว
ม เอาเก้าศูนย์หกพี่น้อง
ค่ะ
ออกเต็มเต็มๆเนาะ
เตรียมเตรียมสามตัว
อ่าสามตัวตรงเลยหม้อไส้ปูดำ
อืม ค่ะ
เนาะอันนี้ว่าพี่น้อง
อืม
เก้าศูนย์หก
ค่ะ
เนาะอ่ะ
เตรียมเตรียมเลย
อ่า
อืม ออกแล้วออกอีก
ออกแล้วออกอีก
โอ้มีสำนีมีเหล็กสามตัว
เนาะ ครับผม เออเนาะ
เพราะว่าไปยังว่าเมืองก็ได้ว่าสันเดีหูจัก
เออจำได้ อืม เอา
เก้าศูนย์หก
นี่ก็คือหมองผู้ดำเพิ่นอยู่เด้อพี่น้องเด้อหมองสารเพิ่นผู้ใดมากันนี่แหละเนาะฝากไว้ ออกป้ายทะเบียนรถปูเพิ่น
เออท้ายคลิป
อืม
โอ้เพราะว่าเครื่องห่อนมากเลย
เอาพี่น้องเอา
เอาเห็นไปพี่น้อง FC
จะมาสรุปให้
อืมเพราะว่าโตหน่อยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวจะจบ stream แล้วผู้ใดผู้ใดเห็นเมื่อกี้นี่อาจจะมืด
ครับผม
เนี่ย
เอาพี่น้อง
ล่าง
อืม
ไปมาอีกแล้วพี่น้องล่างเพิ่งเขียนให้
อืม
ว่าจะบ่เขียนละปูว่า
เอาชุดบนก่อน
ขั้นเขียว
เอาพี่น้อง เอาชุดเต็ม
เอาชุดเต็ม
เนาะ เอาชุดบน แล้วพี่น้องเออวิ่งสามกับสี่
ค่ะ โอ้
เนาะ ปูให้ศูนย์สองสองศูนย์ศูนย์สี่สี่ศูนย์
ค่ะ ค่ะ
สองสามสามสอง
ค่ะ
เนาะให้มันปูมักส่วนตัวปูให้ศูนย์สี่สี่ศูนย์เท่านั้น
อืม
เนาะ
ค่ะ
อ่าผู้ใดมักเลขตามสูตรก็คือสองสาม
ค่ะ
เด้อพี่น้องเด้อสำหรับล่างให้มาแล้วห้าเก้า
อืม
แล้วก็หกศูนย์
นี่ตัวเล็กหน่อยนี่พี่น้อง
ครับผม
ก้อนหมูเลย
อ่าห้าเก้ากับหกศูนย์ล่างนะพี่น้อง
อาจจะมาอาจจะมาลาง
ครับผม
เมื่อกี้มันขึ้นบนเนาะ
อ่าเอา
ชัดเจนไหมคะ
ตามนั้นพี่น้องเนาะฝากไว้ครับพิจารณาเบิ่งให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาล
ค่ะ
เท่านั้นเนาะพี่น้องเด้อ
ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ